สบายดีและสวัสดีทุกๆคนมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวพรก็อยู่ที่ หมู่บ้านหนองแวงนะท่านผู้ชมเพราะว่า มาบ้านสาวจ้อยนะท่านผู้ชม พาเพิ่นมาอันเกี่ยวข้าวซอยแม่ของเพิ่นเนาะ ตอนนี้บ่าวพรก็อยู่ในเดิ่นไร่นาเพิ่นนะท่านผู้ชมนี่ มึงแน่น้ำ ปกติยามเกี่ยวข้าวบัดนี้น้ำสิแห้งคล่องๆเนาะ อันนี้น้ำเต็มไร่นาโห ผลึกว่าพายุยังบ่วิดบ่เซาอยู่ นี่ ปรุงขึ้นใหม่เลยเข้าก็ได้ ถ้าบ่ให้งัวควายกินนี่สามารถเกี่ยวอีกรอบได้เนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็สิเป็นทุ่งนาของเพิ่น น้ำ บางคนก็พาวแล้วท่านผู้ชมพาวเกี่ยวพาวปั่นนี่ บ่าวพรขี่รถกายมาก็ เห็นเขาเจ้าอันปั่นข้าวเห็นเขาเจ้าสีข้าวหลายๆเนาะ ปั่นแซวๆสีแซวๆหัวท้องผ้าก็สีครึ้มเหมือนกันนะท่านผู้ชม สีครึ้มแล้วก็ มีลมพัดวีๆเนาะ ในข่าวบอกว่าวันที่4 5ที่6พายุสิเข้า ต้องรอฟังกันต่อไป ทางก็กำลังแห้งดีนะท่านผู้ชม ยังสิตกมาอีกโอ้ย อุกใจโลดเรื่องฝนเรื่องฟ้านี่ก็ได้ ชาวจ้อยเพิ่นคั่วไก่อยู่ท่านผู้ชม ฮะเด้ เฮือนเพิ่นก็ยังเป็นเฮือนรุ่นเก่าๆแต่เหิงนะท่านผู้ชม ประมาณ 30-40 ปีได้ อยากสีหนาวๆนะท่านผู้ชมบรรยากาศอยากสีหนาวๆ เพราะว่าน้ำมะพร้าวก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะเพราะว่า ยังบ่ทันสุกคัก อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละแล้วก็สิได้เกี่ยว บางคนก็แล้วบ่เลยนะท่านผู้ชมดีแต่เขาแล้วไว แล้วไวก็สบายปั่นแล้วก็คนขึ้นเล้า
สบายดีสวัสดีทุกคน นี่มาบ้านครั้งแรกเนาะครัวไก่ มาเย็นฮัดปากไก่ทุกคน
ใครซื้อรถใหม่นะ
เห็นอะไร รู้จักนะ มะ
เส
เอยขาวไหน สีหยัง
ฮะ สีแดง
เอยขาว
ตอนนี้ชาวจอยเพิ่นกำลังอันคั่วไก่
ครัวไก่ทุกคน
อันนี้ก็สิเป็นชานเฮือนของเพิ่นนะท่านผู้ชม
หมุนนั่นแหละ ขึ้นแต่เกี่ยวเข่าทุกคนเข่ากับเข่าหน้าทุ่งมุ่นค่ะเข่าหวานเบิดเนาะเขาบ่ค่อยมีหมากอะไรอยู่ทุ่งนาค่ะป๊าด ทำหญ้าแนมไปในนาค่ะ เบิดทุ่งเลยทุกคน เป็นจะได้นอน เอาวันนี้มันออก เอาวันนี้มันออกนำทุกคน เขาว่ามันยังมันก็ปอดมันเนาะ
ปอดมัน
สหายกินอยู่ข้างล่างทุกคน โตใหญ่ก่อนโตใหญ่
ว่ายังอ่ะ
ฮะ ฮะ
ว่ายังอ่ะ
พอกิน แต่ไม่อยาก
ว่ากินมันแล้ว ตัวใหญ่ล่ะกลัวแต่ผู้ชูบอกกลัวมันหนักมันหึง แกงไม้ กลัวก็กินแล้วนี่นะ
เพิ่น
ปันกันกิน
บ่เป่งแห้งเนาะน้ำในกอกของเพราะว่าแล้วว่าเป่งแห้งเนี่ยมันนั่นแล้วว่าเปลืองไฟแม่ว่ะ ก็เลยลิ้นเอาเปลืองน้ำเนาะ
เปลืองน้ำ
มันขึ้นลายโล
แม่ว่า เป่งลายเปลืองน้ำมันขึ้นลายโลแม่สิแหละ
เฮ็ดหยังกินนั่น
เอามือปิ้ง ปิ้งกินแรง
นี่นะท่านผู้ชมเฮือนชาวจอย
ไข่มันบ่ปิ้งบ่ ไข่ใหม่
บ่าวพรก็สิ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งรอบๆเฮือนของเจ้าจ้อยเนาะ บางคนก็ยังบ่ฮู้ว่าเฮือนของเจ้าจ้อยอยู่ไส บ้านของเจ้าจ้อยก็ห่างจากหมู่บ้านบ่าวพรก็ประมาณ ไปกลับก็ประมาณจัก30กิโลกว่าๆนะท่านผู้ชม ค่อนข้างจะไกลอยู่ บ่าวพรก็จะขึ้นไปเบิ่งขึ้นทางเฮือนไปเลยเนาะ บันได ตะกี้แต่ก่อนบ่าวพรอันเคยอันไปทำงานกรุงเทพ มาใหม่ๆนะท่านผู้ชมขึ้นนี่เจ็บ เจ็บเท้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเข่าเพิ่นฟ้าเด้อ หัวเพิ่นพาวเพิ่นบ่ได้ตากให้มันแห้ง เกี่ยวใหม่ๆแล้วก็ปั่นเลยสีเลยเนาะ มันตากถึงเฮือนเลย หลังจากตากแล้วมันแห้งก็พองใส่กระสอบ แล้วก็ขึ้นไปถอกอยู่เล้า
ข้าวเปียกข้าวต้ม
บักลายท่านผู้ชม
ข้าวเกี่ยวมากอะ
สบายดี
อันนี้ก็แม่ของเจ้าจอย
นี่ข้าวจ้อยแล้วอันนี้ฮะ
ตาแล้วจากมือเลยเนี่ย
ถ้าไปเอาขึ้นตากมือนี่ปั่นเช้าอุ่นเด้ เอาขึ้นแล้วต้นนะทำนี่แล้วขึ้นแล้ว ตากอีกช่องซัมเมอร์แล้วมันแห้งเอาขึ้นอีก มันสูงนะคะเอาขึ้นบ่ได้มันเต็งกันเลยมันเป็นขาวดำเด้
เพิ่นกำลังนึ่งข้าวแลงอยู่เนาะ
หลังจากเรา ใส่ขี้ใหญ่ยังมันออกเราสิมาตัดขาตุ้ยมันเนาะท่านผู้ชม อ้วนนี่ไก่นี่กะ ไปตัดไปปิ้ง แต่เราก็บ่ หัวมันไม่ขามันใหญ่
มาปัญหานะมาขบ้านแกง
มื้อนี้สิแกงหน่อไม้มื้อนี้เนาะแม่
มือกินเนื้อนะโอ้ยผิดพลาดผิดแน่
เพิ่นสานติบข้าวขายเลย มาตุ้ยดิท่านผู้ชมมึงเนี่ยป๊าด ตุ้ยก็เรียกกระดอเลย เบิ่งในกล้องอาจจะบ่ปานใดเนาะเบิ่งตัวจริงนี่คนรุ่นอยู่นะครับ ตุ้ยคนรุ่นอยู่
มากินหนูสองโตแม่เดียวสองแม่
มาเขาจะจอยตัวนี้เนาะท่านผู้ชมนี่เด่นเนี่ย บ่าวพรบ่อยากได้บ่ได้มาเนาะ บ่าวพรบ่ค่อยมักเลี้ยง ในเฮือนก็มีแหละตัวหนึ่ง สองตัวแล้วซาจ้อยเพิ่นอยากได้อีกตัวนี้ อยากได้อีก เพราะว่าเลี้ยงมานี่ก็ เลี้ยงไว้เห่าตัวเดียวก็พอแล้วบ่พอเนาะ แต่ซาจ้อยเพิ่นเอาอีกตัวหนึ่งตัวดำตัวแม่อีกตัวเถิกบ่นี่
ตกตลาดตายพอดีเลยค่ะ
ตัวเถิกคันตัวแม่บ่อยากได้บ่ได้ท่านผู้ชมเพราะมันได้ลูกมากมาก 6-7 โตบางที ถ้าได้ลูกปีละ2โตตัวเดียวก็ใครเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่พรก็ขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่พรเนาะ ไปแล้วท่านผู้ชมบ๊ายบาย